นี่คืองานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก
ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย 1,000 บริษัท
1,000 บริษัท
ใช้เต็มพื้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์7 ฮอลล์
Future Food สามารถหางานได้ที่งานนี้ไหมครับ
ค่ะ มีเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อปที่แบบ
ครับ
training การที่จะทำอาหาร plant based จะต้องคำนึงเรื่อง sensory เรื่องอะไรบ้าง ก็จะมีสอนในงานค่ะสำหรับ SME แล้วก็สตาร์ทอัพที่สนใจมางานนะคะ อย่ากลัวว่าฉันไม่มีธุรกิจหรือว่าฉันไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะคะ ในงานเนี่ยจะช่วยให้คุณมองหาไอเดียที่ไปเสริมความหลากหลายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ingredient มาช่วยเสริมความหลากหลายให้ได้ ไปในงานอาจจะเกิดไอเดียในการนำทำธุรกิจได้ค่ะ
คุณโรสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือโอกาสอันดีครับของพวกเราอายุน้อยร้อยล้านครับมีความภาคภูมิใจครับอยากจะขอเชิญชวนครับผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมเครื่องดื่มหรือเป็นนักธุรกิจนะครับที่อยากจะเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ครับรวมถึง tech startup รวมถึง food startup รวมถึง food technology เพราะเมืองไทยจะมีงานที่ยิ่งใหญ่สุดแห่งหนึ่งครับว่าด้วยเรื่องของ ingredient ครับงานที่มีชื่อว่า FI Asia 2023 จะจัดขึ้นที่เมืองไทยแล้วต้องถามคุณโรสครับงานนี้ทราบมาว่ายิ่งใหญ่แต่ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนครับและเป็นงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ เป็นงาน Food Ingredient Asia ค่ะ เป็นงานด้านส่วนผสมอาหาร ซึ่งเป็นส่วนผสมอาหารที่ใช้สำหรับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อสร้างความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์
ครับ
ปกติงานนี้จะเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ Food Ingredient จะอยู่แถวยุโรป
ครับ ครับ
และเราเอางานเข้ามาจัดในเมืองไทย เนื่องจากเมืองไทยเป็น Kitchen of the World ค่ะ เป็นครัวของโลก เพราะฉะนั้นแหล่งผลิตอาหาร แหล่ง process อาหารอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ประชากรเราถือว่าเราเป็นฮับในอาเซียนค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่รู้จักในหมู่ผู้คนในธุรกิจอาหารที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม รอบนี้เป็นครั้งที่ 27 สำหรับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แต่ส่วน FI มีกี่งานมีประมาณ 9 งานค่ะ มีที่ฝรั่งเศส
ครับ
เยอรมัน จีน อินเดีย North America แอฟริกา เกาหลี
ครับ
ญี่ปุ่นค่ะ
ถึงบอกว่านี่คืองานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก
ค่ะ อันนี้ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียค่ะ
ครับนำเข้าโดยบริษัทใดครับ
Informa Market ค่ะ Informa Market เป็นธุรกิจเราไม่ได้ขาย
ครับ
ingredient นะคะ เป็นผู้จัด Exhibition ระดับโลก
เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้ว่าเป็นอีเวนต์ระดับโลกที่ผ่านการรองรับในทั่วทวีปทุกทวีป
ค่ะ ทั่วทวีปค่ะ เป็นรับรองว่าเป็นงานคุณภาพค่ะ เรามุ่งเน้นการตอบสนองให้อุตสาหกรรมในประเทศที่เราไปจัดงานนะคะ ได้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น
ครับครั้งนี้จัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ครับ
จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะก็คือช่วงวันที่
ครับ
20 ถึง 22 กันยายน
จะมีใครมางานนี้บ้างมากันกี่คนครับ
ค่ะสำหรับงานนี้นะคะ จะจัดพร้อมกับงานที่เป็นงานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วย คาดหวังจะมีผู้ชมงานประมาณ 30,000 ราย
ครับ
ค่ะ จากทั่วภูมิภาคเอเชีย แล้วก็สำหรับผู้ออกร้านเนี่ยมาประมาณ 1,000 รายค่ะ จากทั่วทุกมุมโลกประมาณ 45 ประเทศค่ะ
1,000 บริษัท
ใช้เต็มพื้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์7ฮอลล์ค่ะ
7 ฮอลล์โอ้โห
ค่ะ
พอๆกับมอเตอร์โชว์เลยนะ
ประมาณนั้นค่ะ
นึกภาพออกเป็นเหมือนมอเตอร์โชว์ของเครื่องปรุงของอาหาร
เป็นชั้นบนชั้นล่างค่ะ ค่ะ เป็น ใช่ค่ะ ingredient show ค่ะแบบว่าก็เดินไปก็สามารถชิมหยิบชิมดูนวัตกรรม
ingredient ครับ
เขาทำเฟรนช์ฟรายใส่ผงอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีโชว์ในงานค่ะ
ครับ ครับปีแล้วคนมากี่คนครับ
ปีที่แล้วมาประมาณ 21,000 ค่ะ
ปีที่แล้วมา 21,000 ใครมาบ้างใครมาบ้าง
ค่ะประมาณ ก็จะเป็นในภูมิภาคอาเซียนตัวใหญ่ๆก็จะมาเยอะนะคะเมืองไทยคนไทยมาเยอะอยู่แล้ว แล้วก็อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินเดีย จีน ก็เดินทางเข้ามาในประเทศเรา
ครับ ครั้งนี้ 1,000 แบรนด์ 1,000 บริษัทที่มาเนี่ยพอจะบอกได้ไหมแบ่งเป็นกี่หมวดใครมายังไงบ้างครับ
ค่ะ แบรนด์จะถูกแบ่งเป็นพวกที่เขาขาย ingredient ต้นทางเลยนะคะขาย
ครับ
ผงผสม ขายเอนไซม์ ขายโปรตีน เดี๋ยวนี้จะเห็น plant based โปรตีนต่างๆ พวกโปรตีนพวกนี้ก็ขายอยู่ในงานค่ะ หรือว่าในส่วนของผลิตก็จะมีเทคโนโลยีในการผลิตสกัดต่างๆ ที่จะมาอยู่ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แล้วก็ พวก finish brand เสริมอาหารก็คือพร้อมที่เอาไปทำตลาดอะค่ะ ก็จะขายอยู่ในงานที่จัดพร้อมกันค่ะ
ครับ ถ้ามีธุรกิจประเภทนี้อยู่แล้วที่เกี่ยวกับอาหารที่เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องใช้เครื่องปรุงสิ่งที่ต้องใช้กับสารที่เป็นผสมเนี่ยอันนี้มาได้
ค่ะ ค่ะ มาได้แล้วยิ่งมาเนี่ยจะเห็น choice ในการเอาไปทำให้เกิดความแตกต่างรสยกตัวอย่างทำมันฝรั่งทอดสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวนี้มันจะมีรสลาบไก่รสเฝอรสสารพัดอะค่ะ
ครับ
ในงานเนี่ยของพวกนี้เขาไม่ได้เอาไก่มาสับแล้วมาทำเป็น ingredient นะคะ ในงานก็จะมีพวกผงพวกนี้พร้อมใช้มาช็อปไปใช้ได้เลย คนทำโยเกิร์ตหรือไอศครีมก็สามารถมาซื้อพวก concentrate เชอร์รี่ไปผสม concentrate grape องุ่นไปผสมได้ คือในงานจะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายทั้ง เพิ่มรส เพิ่มกลิ่น เพิ่มความหนึบ เพิ่มความอยู่นาน
ครับ
เพิ่มลดความเค็ม เพิ่มความหวานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือทำให้อาหารของเรามีเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น
มีเทคโนโลยีแล้วคือที่สำคัญคือจับนวัตกรรมว่าตอนนี้ผู้บริโภคสนใจด้านสุขภาพใช่ไหมคะ
ครับ
สมมุติว่าแต่ไม่อยากทานแป้ง เดี๋ยวนี้มันมีแป้งที่เป็นไฟเบอร์เยอะ ทานเข้าไปแล้วไปช่วยย่อยได้ด้วยอะค่ะก็จะมีพวกความหลากหลายอย่างเงี้ยนวัตกรรมใหม่ๆในงาน
ครับ เป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ของอาหารเลย
วิทยาศาสตร์อาหารแท้ๆเลย
ใช่ สนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าจะขอแบ่งว่าไอ้เทคโนโลยีทางด้านอาหารเนี่ยเพื่อทำให้เราสามารถมีธุรกิจเติบโตเพื่อ SME ของเราเนี่ยถ้าแบ่งเป็นหมวดเนี่ยอย่างอาหารเนี่ยใครควรจะมาได้อะไรมันจะมีไอเดียประเภทไหนบ้างครับ
ค่ะ อย่างถ้าเป็นอาหารที่ไม่ได้คิดถึง nutrition ไม่ได้คิดถึงคุณค่าทางโภชนาการ เราจะแตะอยู่2เรื่องคือรสกับกลิ่น กินไปไม่ได้ประโยชน์ความเค็มไม่ได้ประโยชน์สารอะไรเลย ไม่ได้โปรตีน ไม่ได้ไขมัน แต่ว่าการที่มีรสความที่ติดรสอะค่ะมันจะช่วยให้เอารสไปใส่อย่างเช่นเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่ลูกชุบปกติเป็นถั่วใช่ไหมคะลูกชุบปั้นเป็นรูปส้ม
ครับ
นะคะตอนนี้เทคโนโลยีที่เรียกว่าสีกับกลิ่นมา
ครับ
ก็คือแทนที่จะเป็นรสถั่วมันสามารถที่จะเอาผงบางอย่างไปใส่ให้ลูกชุบนี้มีรสส้ม
ครับ
มีกลิ่นส้ม
อ๋อ
ค่ะ
นี่คือเพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าได้อีก
จากของดีที่เรามี
ใช่แต่ว่าไม่กระทบกับคุณค่าทางอาหาร
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ingredient ในมุมนี้ถ้าคุณก้องเห็นตอนนี้ในตามมินิมาร์ทจะมีตู้แช่นะคะน้ำในปัจจุบันนะคะจะมีน้ำเปล่าธรรมดาและ10 บาทแต่พอน้ำเปล่ามีเมลอน
ครับ
มีกลิ่นเมลอน 25 บาท
20 บาท 25 บาท
อันนี้คือการเพิ่มมูลค่าโดยใช้เทคโนโลยีของ ingredient มาสร้างให้ทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าเราแม้ว่ามีธุรกิจอยู่แล้วหรือยังไม่มีธุรกิจเข้าไปหาไอเดียแล้วสิ่งที่ทำให้ไอเดียของเราสามารถที่จะเกิดเป็นธุรกิจใหม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันคืออะไรไอ้น้ำเนี่ยน้ำเวลาเห็น ในเวลาเห็นในหมาดเนี่ยน้ำที่มันเป็นผลไม้เป็นเมลอนจริงๆแล้วทางวิทยาศาสตร์มันคืออะไร
ค่ะ มันก็แค่ใส่ flavor ไป
ครับ
ให้มีกลิ่นค่ะแต่ว่ามันก็มีอีกทางหนึ่งคือใส่น้ำไปแล้วก็ใส่ ส่วนผสมไปให้มันกระชุ่มกระชวยอะค่ะเหมือนกับมีสารที่เป็น mineral เข้าไปช่วยให้ น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำ25 บาทได้อย่างคนออกกำลังกายใส่น้ำใส่
<laughs>
mineral ออกกำลังกายเสียเหงื่อทดแทนด้วยโซเดียม แมกนีเซียมอะไรเข้าไปกินน้ำเข้าไปก็ช่วยทำหน้าที่ในการ ทำให้หายเหนื่อยไว
ครับ
ค่ะ
ถ้าอันนี้ทำให้หายเหนื่อยทำให้สดชื่นทำให้หลับมีไหม
ทำให้มีค่ะตอนนี้มีเยอะเลยค่ะ
หลับก็ได้ อ่ะเป็นไงเป็นไง
ซึ่งเป็นสารสกัดด้วยนะคะใส่พวกแบบ สารที่เกี่ยวกับเมลาโทนินค่ะเข้าไปก็คือ
ครับ
Sleep Well ค่ะดื่มแล้วก็หลับก็คือน้ำเนี่ยแหละค่ะผสมนิดหน่อยราคาก็กลายเป็น
ครับ
60-70บาทได้
ครับอ๋อ น้ำเปล่าปกติ5บาท ถ้าทำให้ใส่กลิ่นลงไป25 บาท
ค่ะ ค่ะ
ทำให้นอนหลับ70บาททำให้สดชื่นโอ้อันนี้คือคำว่า
ค่ะใช่
เทค
Functional Drink ค่ะ
ครับโอ้โฮสนุกขึ้นเรื่อยๆมีอะไรครับมีอะไรครับ
ค่ะ หมวดที่2ที่จะมาแชร์ให้ฟังก็จะเป็นหมวดที่เอาของเหลือที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
มูลค่าเป็นศูนย์กลายเป็นขยะมาทำเพิ่มยกตัวอย่างนะคะมังคุดก็ทานได้เฉพาะขาวๆถูกไหมคะแต่ถ้าเราเอาเปลือกมังคุดอะค่ะมาสกัดเอาเทคโนโลยีที่เขามีอยู่เนี่ยภาคเกษตรของเราไม่ได้ขายแค่มังคุดออกไปเอามาทำต่อเอาไปสกัดได้เป็นสารแซนโทนสารแซนโทนนี้ช่วย
ครับ
ช่วยชะลอวัย <laughs> ช่วยชะลอวัยเอาไปสกัดจากมังคุดโลละ
ครับ
20 บาท อาจจะต้องใช้มังคุด100 โลในการทำแซนโทนสัก 1 โล
ครับ
แซนโทนขายอยู่ประมาณ 50,000 บาทต่อกิโล
ฮะ 50,000 บาทก็คือเปลือกมังคุดก็ถือว่าเป็นเวส
ค่ะ เป็นเวสค่ะ
เอาเวสเข้าไปทำกระบวนการสารสกัด
สารสกัดได้แซนโทน
ได้แซนโทน
แล้วเขาก็จะเอาแซนโทนพวกนี้ค่ะ ไปผสมในอาหาร ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็มีค่ะ
ครับอ๋อนั่นหมายความว่าเราอยากได้สารสกัดจากเปลือกมังคุดหรือใดๆก็แล้วแต่
ไปซื้อในงานได้
ในงานมีแต่ถ้าอยากจะผลิตแซนโทนเองหรืออะไรมีเครื่องขายไหม
แต่ ไปเรียนรู้ในงานไปดูเทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็มีเครื่องขายในงานส่วนของ เสริมอาหารค่ะ
ถ้าพวกเราเอง SME สนใจในการที่เราจะหาสารสกัดหรืออยากจะเป็นผู้ผลิตสารสกัดจากวัตถุดิบเยอะๆที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยสามารถไปหาที่งาน
ค่ะ ค่ะ
FI Asia ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไปที่งานได้แล้วในงานเนี่ยจะมีพวกสถาบันวิจัยค่ะเขามาโชว์ผลงานที่สกัดพวกนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น SME จะมาเอาเทคนิคว่าเอ้ยมันทำยังไงมันเป็นไปได้ยังไง อย่างเช่นมีสารสกัดเปลือกจากเปลือกทุเรียนค่ะ
ครับ
เปลือกทุเรียนนี้ขยะแท้ๆใช่ไหมคะ
ครับ
เปลือกทุเรียนสกัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้บำรุงเส้นผมได้
ทุเรียนเนี่ยนะ
เปลือกค่ะ
เหรอครับ
เปลือกทุเรียน
มันได้อะไรออกมาครับเปลือกทุเรียน
ได้สารที่ไปช่วยเรื่องลดต้านเรียกว่าพอลิฟีโนลค่ะ ไปสกัดมาเป็นผงๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นเกษตรกรบ้านเราทุเรียนมันก็ไม่ได้มีทุกประเทศนะคะ แต่ว่า
ครับ
ในงานเนี่ยจะโชว์เทคโนโลยีเกี่ยวกับการนำทุเรียนไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
ไหนๆก็พูดถึงในเรื่องของเสริมอาหารหรืออาหารเสริมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตลาดมันเติบโตเพียงใดมันมีมูลค่าเพียงไหนมันมีโอกาสเพียงใดครับ
ค่ะ ตอนนี้ตลาดเมืองไทยในส่วนของเสริมอาหารอยู่ประมาณ
ครับ
190,000 ล้านบาทค่ะซึ่งตามตัวเลขของ
ครับ
Euro Monitor บอกว่าจะโตประมาณ 9% 9% ในปี
ครับ
2026 ก็ตกประมาณ 240 ล้านบาท ซึ่งเป็นตลาดที่มีการโตมากด้วยพื้นฐานของบ้านเราเป็นเมืองสมุนไพรค่ะ พืชผักผลไม้ต่างๆ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่แล้วเสริมอาหารนะคะ มันสกัดมาจากพวกผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนี่ยค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยก็มีผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเสริมอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วใครควรจะมาที่งาน
ใช่ค่ะ
FI Asia บ้างครับ
สำหรับคนที่จะมาอยากจะบอกเป็น 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มที่มีอยู่แล้วก็จะมาหาสารสกัด
ถ้าเราเป็นโรงงานเสริมอาหารอยู่แล้ว
สามารถมา
เราจะมา
หาสารที่มันมีมาใหม่ๆได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ทำเป็นคอมโบเนาะ เหมือนแบบว่ากินเม็ดเดียวได้ทั้งผิวสวยตาดี น้ำหนักลดก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคอมโบ
ก็จะเห็นนวัตกรรมที่มาจาก 10แบรนด์เนี่ยแหละ10
นวัตกรรม
10 1,000 1,000บริษัทแล้วที่เข้ามา
1,000 บริษัทอยู่ในนั้นค่ะ อันที่2กลุ่มที่ไม่มีธุรกิจเลย
ครับ
อยากจะแบบเข้ามาทำธุรกิจเสริมอาหารได้2ทางคือ มาเจอพวก OEM ที่เขามาออกงาน แล้วก็มาช้อปปิ้ง หรือมาเจอสำนักวิจัยต่างๆ ที่เขาเอางานหิ้งมาสู่ห้าง สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีซื้อเทคโนโลยีได้
นี่คือถ่ายทอดเทคโนโลยีคือของไทยหรือของทั่วโลก
ของไทยค่ะ
อ๋อของไทยมี
ของไทย ของไทยมีเป็นพันรายการเลยค่ะ
กวาวเครือ
มะม่วงหาวมะนาวโข่ง กระท่อม เยอะค่ะ ขมิ้น กระชายดำ
ขมิ้นชัน
ค่ะ
ครับนี่คือ
ขมิ้นชันกระชายดำ
งานหิ้งสู่
ห้าง
ห้าง
ค่ะ
สามารถเอามาเรียนรู้ได้
แล้วอีกทางหนึ่งของกลุ่มที่2นี่คือมาช็อปแบรนด์ที่พร้อมขายเลย
ครับ
ก็จะมีแบรนด์จากต่างประเทศที่เขาอยากทำตลาดเข้ามาในเมืองไทย เราไม่ได้คาดหวังว่าเมืองไทยจะต้องมีทุกตัวขึ้นมาอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นงานของต่างประเทศก็เอามาทำแบรนด์ในเมืองไทยได้ อันสุดท้ายอันนี้เป็นเนื่องจากบ้านเราเป็นภาคเกษตรกรรมค่ะ SME และเกษตรกรสามารถมาหาโอกาสแล้วก็เรียนรู้เทรนด์ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรหรือพืชผักผลไม้มันมาสกัดเป็นตัวอะไรกันแล้ว
ครับ ครับ
ก็คืออย่างที่รถยกตัวอย่างทั้งทุเรียนทั้งมังคุดเนี่ยค่ะ เกษตรกรหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานที่เฮ้ยมองแล้วที่บ้านมีภาคนี้แล้วปกติขายเป็นโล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 ไปเป็นวัตถุดิบใช่ไหมคะ
ครับ
สามารถที่จะมาดูไอเดียว่าจะไปต่อยอดมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ที่มียังไง
อ๋อเพราะเวลาเราเนี่ยเราก็ไปศึกษาพวกสารสกัดเข้ามาจากต่างประเทศใช่ไหมเชอร์รี่แอปเปิลโรส
ใช่ ใช่ค่ะ เขาก็ซื้อจาก เชอรี่แอปเปิลอาจจะไม่ได้ซื้อจากเรา แต่ว่า ส่วนใหญ่อย่างน้ำมันสกัดจากข้าวที่เป็น antioxidant ก็ซื้อข้าวจากเรา
ครับ ครับ
น้ำมันปาล์มไปสกัดเป็น emulsifier ก็ซื้อจากเรา เพราะฉะนั้นวัตถุดิบพวกนี้ค่ะเรามีอยู่
ครับ เพราะของต่อไปในอนาคตสารสกัดของเราก็อาจจะแบบนี่ก็มาลังสาดมังคุด องุ่นของไทยแทนที่จะเป็นของต่างประเทศแต่ที่สำคัญอีกอันหนึงผมเชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะเหมาะกับ
ใช่ ใช่ค่ะ
SME และ SME Startup ก็คือเข้าไปดูเทคโนโลยีแล้วก็สินค้าเกี่ยวกับ Future Food
Future Food ค่ะ
สามารถหางานได้ที่งานนี้ไหมครับ
ค่ะ อนาคตอาหารอาหารอนาคตเราจัดเป็น Future Food Workshop ในงานเลยค่ะ
มันคืออะไรไอ้คำว่า Future Food มันคือ
ตัวนี้ Future Food เนี่ยมันจะมีหลายตัวมี
อะไร
Medical Food Novel Food Plant Based Protein ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ขอแตะว่า Plant Based Protein เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เอามาแทนเนื้อสัตว์ พวก มาจากพืชหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรตีนจาก insect จากแมลงก็จะโชว์อยู่ใน งาน ทีนี้ ในเมืองไทยอะค่ะ สตาร์ทอัพ Future Food ทำ plant based เยอะ ตอนนี้จุดที่เป็นจุดหักเหของ SME คือทำมาแล้วรสชาติมันไม่เหมือนเนื้อจริง
ครับ
ทำมาแล้วแบบยังมีกลิ่นความเป็นถั่วอยู่เงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะมาช็อปในงานได้ว่ามันมีingredient ตัวไหนที่มันไปบายให้ส่วนผสมความเป็นถั่วหรือว่าจาก เห็ดทำให้มันมีความเป็นเนื้อมากขึ้นทำให้มีกลิ่นหรือว่ามี flavor ที่เป็นเนื้อก็มาช็อป
ครับ
ingredient ในงานได้ค่ะ
ครับตอนเนี้ยเทคโนโลยีเนี่ยของ Plant Based ในแง่ของ Product มันไปถึงขั้นไหนแล้วครับเอาแบบสุดๆเลย
ค่ะ บางประเทศไป cell base แล้วค่ะ
คืออะไรครับ
cell base ก็คือเอาเซลล์มาเพาะเชื้อให้เป็นเนื้อค่ะ อย่างสิงคโปร์เป็นต้น แต่ของบ้านเรายังไม่มี
ครับ
เป็น 3D printing
คืออะไรครับ
ปริ้นเนื้อค่ะจากเซลล์
ฮะ
ทำให้ใช้เครื่องแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเนื้อเสมือนจริง
ครับนี่คือคำว่า Future Food
Future Food ค่ะ
เหตุผลใดทางงานถึงให้ความสำคัญกับคำว่า Future Food แล้วก็สินค้าเกี่ยวกับ Future Food ครับ
ค่ะตอนนี้ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ประชากรจะล้นโลก BCG Model Sustainability Approach ต่างๆ ทุกอย่าง pressure ให้ทุกคนหันมามองว่าเราจะอยู่รอดได้อย่างไร จะมีอาหารเพียงพอได้ยังไง เพราะฉะนั้น plant based หรือ future food เนี่ยเป็นตัวตอบคำถามว่าอนาคตของอาหารเราจะต้องมีอาหารจากแหล่งไหนบ้าง
ครับ นี่คือโอกาสของ SME ไทยโอกาสของสตาร์ทอัพไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็ Plant Based เนี่ยก็คือเนื้อที่ทำจากพืช
ก็คืออะไรที่ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหรือไฟเบอร์อะไรต่างๆ ที่ base จากการปลูกพืช
ครับ
มากกว่าการที่จะไปเลี้ยงวัวหนึ่งตัวที่จะต้องเสียทั้งพลังงาน เสียทั้งพื้นที่มี carbon emission ค่ะเขาตีแล้วว่า
ครับ
plant จะประหยัดผลิต carbon emission น้อยกว่าผลิตวัวหนึ่งตัว
ครับ นี่เผื่อว่าจะได้เชิญชวนให้ทุกคนไปค้นหานะครับปกติเนื้อ1โลเนี่ยก็ใช้เวลาปีครึ่ง
ค่ะ ปีครึ่ง
เนื้อนี่ก็ประมาณสักสมมติ60 บาท plant-based 200 plant-based สร้างมูลค่ามหาศาลนั่นหมายความว่าตอนเนี้ยเวลาเราทำ
ใช้น้ำ 1,000 ลิตรค่ะ ค่ะ
plant-based เนี่ยก็คืออาจจะได้ plant นั่นแหละ
ค่ะ
รสชาติเนื้อนั่นแหละแต่ยังไม่ใช่เนื้อเข้มข้นยังอาจจะไม่มีบอกว่า
ค่ะ
texture ยังไม่มีกลิ่นมางานเนี้ยมาทำให้ plant-based ของเราเนี่ยพัฒนาไปได้ขนาดไหนมันจะใส่อะไรเข้าไปครับ
มันก็จะใส่ flavor ใส่รส ใส่ความเป็น ใส่ texture ถ้าคุณก้องอาจจะเคยได้ยิน เขาจะมีใส่เอนไซม์ให้เกิดความหนึบของทำให้ไก่เป็นชิ้นเดียวกัน เขาจะเทคโนโลยีในการเอาเอนไซม์มาผสม
ครับ
อย่างนี้ค่ะ เหมือนกัน แต่ทีนี้กลับไปเรื่อง plant based จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ของเมืองไทยค่ะ
ครับ
เมืองไทยทานเต้าหู้มานานแล้วนะคะ
ครับ
ทุกอย่างก็มันก็จะมา soy
อาหารเจ
โปรตีนอาหารจีนก็อาหารเจก็ทานอยู่ทุกปีอยู่แล้ว
เจ
แต่ทีนี้คำว่า
ครับ
plant based เนี่ยคือการ utilize การนำพืชมาใช้แล้วสร้างเป็นโปรตีนใน format ที่ผู้บริโภคมองหามากกว่า
ครับ แถวบ้านเรามีเห็ดอยู่แล้วแถวบ้านเรามี
ค่ะ
พืชอะไรบางอย่างอยู่แล้วเรามีผำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเอาสิ่งนี้มาเป็น future food ได้
เป็น future food ได้ที่สำคัญคือจะได้ไอเดียค่ะคุณก้องว่า เขาเอาไปทำในรูปแบบไหนสกัดในรูปแบบไหนมาทำ
ครับ ครับ ทั่วโลกเขาจริงจังกันนะ
จริงจังมาก
ทั่วโลกเขาจริงจังเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของพวกเรานะเราอยู่ในที่ที่มีวัตถุดิบเยอะขนาดนี้แค่นำไปสามารถใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์อาจจะแบบว่า
ค่ะ
เติมเต็มอาจจะสามารถทำธุรกิจให้เติบโตได้
ค่ะ ค่ะอยากจะเชิญชวน SME ว่าเราเลิกขายของเป็นกิโลกิโลออกไปได้แล้วอะค่ะเราน่าจะมาเพิ่มมูลค่ากับของที่เรามีอยู่โดยใช้
ครับ
Food Tech ที่คุณก้องว่าเนี่ยค่ะมาพัฒนา
ครับ
ตัวนี้
ทราบมาว่าเรามีความได้เปรียบเรามีแมลงเยอะ
แมลงก็คือ
ถือเป็น future food ไหม
Future Food ค่ะเลี้ยงพื้นที่น้อยตอนนี้แมลงคือแมลงเราก็ทานนะคะถ้าไปข้าวสารก็จะมีแมลงทอดกันเยอะแยะอยู่แล้ว
ครับ โอ้โห แมงป่อง
แม่
หนอนด้วง
อ่ะ ค่ะตอนนี้เรามีเป็นแมลงเป็นจิ้งหรีดค่ะที่ทำเป็นผง
ครับ
แล้วก็ส่งออกแล้วค่ะมีมาตรฐานชัดเจนก็คือ SME เนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็ทำเป็นผงจิ้งหรีดขายได้แล้วค่ะ
ครับนี่คือเรื่องราวของกระบวนการอาหารนะ
อาหารค่ะ
ครับในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โลกเขาจริงจังเรื่องนี้
ค่ะ จริงจัง
จิ้งหรีดมันดีไงจิ้งหรีดมันดีไงครับคุณลุง
โปรตีนมันสูงกว่าค่ะในปริมาณ
อ๋อ
การกินเนี่ยใน1กรัมเท่ากันระหว่างโปรตีนจิ้งหรีดกับโปรตีนเนื้อเนี่ยจากจิ้งหรีดให้สูงกว่าด้วยค่ะ
ครับเขาว่ากันว่าปีนี้ไทยเป็น Aging Society โลกนี้เป็น Aging Society ในเทคโนโลยีอาหารมาที่นี่จะได้ไอเดียอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ Aging Society เป็นสิ่งที่เราหลีกไม่พ้นนะคะแล้วก็ มาที่นี่ได้ไอเดียในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับการไปทำอาหารเพื่อให้กลืนกินง่าย แล้วก็ Aging Society มาพร้อมกับโรคที่เรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD
โลก โลกไม่ติดต่อเรื้อรัง
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังซึ่งเบาหวานไขมันคุณก้องคงยังไม่มี
โอ้โห
<laughs> เบาหวานไขมันความดันมะเร็งหัวใจโรคพวกนี้ค่ะผู้สวเขาจะไม่มองหาทานยาและโควิดสอนให้เขาว่าคุณต้องป้องกันสุขภาพเขาก็จะหาพวกเสริมอาหารที่ไปช่วยลดน้ำตาลลดไขมันอันนี้คือ
ครับ
Aging Society เป็นอีกหนึ่งตลาดที่เราต้องจับตามองว่าเขามองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเขามองหา functional food เพื่อไปใช้ในเพื่อไปกินเพื่อให้สุขภาพเขาพร้อมที่จะอยู่อย่างฟิตนะคะ
ครับมี2อย่างนะ Aging Society คือคนอายุแล้วไม่อยากจะเป็นแต่อีกอันหนึ่งคือเป็นแล้วอ่ะถ้าเป็นแล้วไปหาอะไรกันดี
เป็นแล้วก็คือไปหาเสริมอาหารเพื่อป้องกันค่ะเพราะว่าเสริมอาหาร
ครับ
concept คือป้องกันและบรรเทาแต่ถ้ายาเนี่ยคือรักษา
ครับ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเสริมอาหารเนี่ย ในเทรนด์ที่จับตามองอยู่ในงานเนี่ยจะเป็น Aging Society มาค่ะแล้วก็
ครับ
Beauty from Inside สวยงามแล้วก็
ครับ
Wellness ค่ะ
ครับเหมือนงาน FI Asia เนี่ยเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับพวกเราทุกๆคนเลยนะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมอยู่แล้วคนที่อยากจะมีธุรกิจหรือคนที่อยากก้าวเข้าไปเพราะทุกคนต้องกิน
ค่ะ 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 ต้องกินทุกคนต้องกินค่ะแล้วตอนนี้ต้องกินแบบ
ครับ
in trend ค่ะ
ครับ
ต้องกินแบบรักโลกด้วยนะกินแล้วคุณต้องรักโลกรักสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นในฐานะผู้ประกอบการที่จะรวยไปด้วยกันเนี่ยคุณต้องตามเทรนด์ของผู้บริโภคให้ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีโอกาสเสมอในเมื่อคนต้องกิน
ค่ะ
วันละ 3 ครั้ง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
recurring เกิดขึ้นแน่นอน งั้นโดยสรุปเลย
ค่ะ
นอกจากเข้าไปดูเทรนด์แล้ว ไปดูบริษัทกว่าพันบริษัทที่มาแล้ว มาเห็นเทคโนโลยีแล้ว
ค่ะ
มีอะไรอีกมีเวิร์กช็อปไหม
มีเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อปที่แบบ
ครับ
training การที่จะทำอาหาร plant based จะต้องคำนึงเรื่อง sensory เรื่องอะไรบ้าง ก็จะมีสอนในงานค่ะ
ครับ
จะมีเวิร์กช็อปว่า plant based future food ที่ว่าเนี่ยผลิตแล้วคุณต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรในการผลิต แล้วก็โอกาสของตลาดอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นเรื่องของเสริมอาหารก็จะบอกว่าเทคนิคในการผลิตสารสกัดจากพวก by product หรือของเหลือที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ มันมีเทคนิคยังไงบ้าง
ครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยมี
ค่ะ
SME รายไหนที่เข้ามาเนี่ยแล้วเขามาได้ไอเดียแล้วกลับไปบอกว่าพัฒนาธุรกิจเขาบ้างไหมครับ
ค่ะ อยากยกตัวอย่าง SME รายหนึ่งค่ะ คือเราจัดงานเมื่อกี้เรา ได้คุยเรื่องเวิร์กช็อปนะคะ เราจัดงานเป็นการประกวดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ SME แล้วก็นักศึกษาค่ะ มีรายหนึ่งซึ่งประกวดมาประมาณ 3 ครั้งและ คือเป็นพริกกะ spicy กาแฟพริก มาจากสกัดพริกขี้หนูค่ะ
ครับ
มาผสมในกาแฟแล้วมาประกวด แล้วก็เขาก็มางาน Food Ingredient เนี่ยค่ะตลอด ปรากฏว่าได้รางวัลค่ะ แล้วก็เอารางวัลนี้ไปประกวดที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันก็ได้รางวัล
ครับ
ตอนนี้กาแฟพริกเป็น SME เล็กๆค่ะ อาจจะยังไม่ถึงอายุน้อยร้อยล้านนะคะแต่ว่าก็หลายล้านอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ผลิตกาแฟพริก แล้วก็ธุรกิจก็เติบโตมีคนอยากจะมาซื้อธุรกิจเยอะแยะนะคะ อันนี้เป็นโอกาสที่กำลังจะบอกว่าพริกเนี่ยค่ะ เอามาสกัดแล้วมาทำเป็นกาแฟนี่คือนวัตกรรมและความครีเอทีฟ ที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นได้ในงานเป็นตัวอย่างของ SME อันหนึ่ง
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสจริงๆสำหรับ SME ทุกๆคนที่ควรจะไปหรือคนที่อยากจะมีธุรกิจเพราะในเมื่อคนต้องกิน
ค่ะ ต้องกิน
ในเมื่อนี่คือวิทยาศาสตร์ของอาหารนี่คือเทคโนโลยีจำเป็นจะต้องไปเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ 20 ถึง 22 กันยายนค่ะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แค่นี้เองไม่ต้องเดินทางขึ้นเครื่องบินไปไหนค่ะ ไปที่งานไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะคุณก้อง
โอ้โห
ค่ะ
ฟรีต่างหาก
ฟรีต่างหาก แล้วก็เต็มพื้นที่ 3 วันเนี่ยสามารถเดินดูช้อปปิ้งของพร้อมกับได้ไอเดียจับเทรนด์ผู้บริโภคได้
ครับฝากกล่าวเชิญชวนพวกเราชาว SME ที่อยู่ในหมวดอาหารเครื่องดื่มหรือคนที่อยากจะเข้าสู่วงการนี้สักนิดได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับ SME แล้วก็สตาร์ทอัพที่สนใจมางานนะคะ อย่ากลัวว่าฉันไม่มีธุรกิจหรือว่าฉันไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะคะ ในงานเนี่ยจะช่วยให้คุณมองหาไอเดียที่ไปเสริมความหลากหลายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าที่ หากคุณขายอะไรอยู่เนี่ย ingredient มาช่วยเสริมความหลากหลายให้ได้ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีธุรกิจมองหาธุรกิจเนี่ยไปในงานอาจจะเกิดไอเดียในการนำทำธุรกิจได้ค่ะ
ครับแล้วผมเชื่อว่านี่คืออยู่ในหมวดอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ระดับโลก
ค่ะ
และประเทศไทยมีศักยภาพที่สามารถจะพัฒนาและเป็นผู้นำของโลกได้ เพียงแต่ต้องมีนวัตกรรมครับ เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้นวัตกรรม ไปเรียนรู้เทรนด์ไปหาโอกาสใหม่ๆ และมีโอกาสพบกันนะครับ ที่งาน FI Asia 2023 ที่ศูนย์เศรษฐกิจครับ ขอบคุณพี่โรสมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ความมีวินัยคือสะพานเชื่อมระหว่างเป้าหมายและความสำเร็จ จิม รอน